วาเลนไทน์อยู่นี่
พี่คนนั้นกลับแล้ว พี่คนนี้ยังไม่กลับเลย นี่พี่วาดรูปอยู่
น้องแก้ว แก้วแก้ว
นี่ วาดคนนี้ด้วยวาดยังไงดีหนูอยากให้วาดยังไงดี อันนี้เป็นหูกระต่ายเหรอ เหมือนกันเหรอ วาดยังไงดีอ้าวไม่มีที่ ข้างๆมีไหม
น่าจะเล็กไปเอาปกเลยละกัน
เป็นหูกระต่ายเหมือนกันเหรอ
ได้เอาเลย
พี่พีคเอานี้เลย
ยังไงดีนะ อย่างนี้เหรอ
โอ้ย
อย่างนี้เหรอได้ไหม อันนี้เติมหนวดแมวไหม ให้เติมหนวดแมวไหม เติม อ่า นี่
เอ้ยได้ลายเซ็นพี่พีคด้วย
ดาราสาว
อุ้ย ดาราสาวท่านหนึ่ง
<laughs> ใช่ใช่ใช่น่ารักมาก
โอ้ยใช่พัดลม
น้องไม่ยอมกลับบ้านเลย ยังไม่ต้องกลับอยู่กลับพร้อมพี่พีคเลยได้ไหม
วันนี้วันนี้วันเกิดน้องนะ
โอ้ยอ้าว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอ้ย
ยูยูอย่าเพิ่งช็อต
โอ้
ยูช็อตเหรอ
จ้าเอ๋
ไปไหม
เออไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เราพัดลมคืนเขาเปล่า
อ้าว
เห็นไหมครับโอ้โห
โอ้ยคือพี่พีท
เอานี้ไหมลองดูไหมอันนี้
อุ้ยเย็น
เย็นไหม เย็นไหม เย็นไหมเย็นไหมครับ
ชอบไหมคะ
อ่าเอาไหม
เอาไหม
ใช่เห็นไหม
เอาไหมขอสิคะขอ
ได้ใส่เหมือนกันไหมอ่ะ
ได้ไหม
เอาอันนี้ไหมอยากได้ไหม
ได้ไหมคะ ขอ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 พี่ได้ไหมคะ
เดี๋ยววาดให้เอาไหม โอเค
เอาด้วย
ให้น้องเกมหน่อย
ให้น้องเจ
เดี๋ยวถามน้องน้องน้องจะให้วาดตัวอะไร
น้องอยากให้วาดตัวน้องอยากให้วาดอะไร
เผื่อน้องอยากวาดโดเรมอนอะไรอย่างงี้
เก
อยากให้พี่วาดผู้หญิงพี่ผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรดี
ล
กระต่ายไหม กระต่ายโอเค
โอ้โหพี่พีเก่งมากเลยอะ